สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety นะครับมาเจอเจอกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับห่างหายนานมากนะครับอาจจะสัก สองสาม วันได้มั้งครับใช่ไหมครับผมไม่แน่ใจนะครับแต่จำได้ว่าน่าจะสัก สองสาม วันเพราะว่าผมหายไปน่าจะตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอ่าประมาณ สองสาม วันนะครับเนื่องจากว่าผมไปทำงาน ที่จังหวัด สงขลานะครับอย่างที่บอกว่าไปเป็นวิทยากรอยู่นะครับก็เลยขออภัยจริงๆนะครับที่ ทำให้ขาดหายไปหลายวันไม่ได้นำเสนอเรื่องราวอะไรเลยเพราะว่าไม่มีความสะดวกอะไรเลยนะพยายามที่จะทำแล้วครับแต่ว่าคอมพิวเตอร์ฮะไม่เอื้ออำนวยเลยนะครับก็เลยทำให้ไม่ได้นำเสนออะไรเลยภายใน สองสาม วันที่ผ่านมาขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เอาล่ะวันนี้ก็เลยมีเรื่องเบาๆนะครับเกี่ยวกับเขมรแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับกังฟูด้วยนะฮะสองตัวเนี้ยแยกกันไม่ออกจริงๆนะเวลานี้นะครับมันเป็นเรื่องที่ผมมองว่าจะเอามาทำถล่มหรือว่ามาทลายมวยไทยหรือเปล่ามีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับโบสตอกับกังฟูมาให้ดูกันนะครับวันนี้อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขออภัยขออภัยทุกๆคนจริงๆนะครับที่ไม่ค่อยได้โผล่หน้าเข้ามาได้ติดตามเลยจริงๆเนี่ย ผมได้ลงไปในช็อตนะครับของ YouTube ไปแล้วว่า จะมีการทำคลิปออกมาเหมือนเดิมแต่ปรากฏว่าผมเอาลองเอาไปในใส่ลงไปในคอมพิวเตอร์ที่เอาไปด้วยซึ่งคอมพิวเตอร์ฉบับนั้นนะครับมันเป็นฉบับที่เอาไว้แบบนำเสนอสไลด์อะไรพวกนี้แล้วก็ทำกราฟิกได้นิดหน่อยมันก็เลยทำงานในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอไม่ได้เลยจริงๆนะครับเพราะว่ามันไม่ตอบสนองต่อความต้องการที่ผมมีเลยนะ กลายเป็นว่าโอเคงั้นก็อดใจรอที่จะมาเจอเพื่อนๆอยู่ที่บ้านกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มันรองรับไฟล์หนักๆหรือว่าการทำงานหนักๆอย่างเช่นการตัดต่อวิดีโอเนี่ยมันสะดวกกว่าเยอะนะครับก็เลยต้องกลับมาทำที่บ้านนะครับขออภัยด้วยกันแล้วกันเอาล่ะวันนี้นะครับมีเรื่องราวของกังฟูแล้วก็โบสตอเนื่องจากว่า รู้สึกว่านะครับเขมรนะครับจะเข้าถึงกังฟูได้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับมีความคลั่งไคล้แล้วก็มีการเชื่อมโยงระหว่าง โบสตอก็คือมวยโบราณของเขมรแล้วก็กังฟูได้อย่างเขาเรียกว่าเป็นตุเป็นตะดีกว่านะฮะเรามองอย่างนั้นนะครับเราอาจจะไม่ได้มองว่ามันดูแบบเฮ้ยคล้ายคลึงกันดูรู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดีนู่นนั่นนี่ผมว่าไม่ใช่ฮะมันดูแบบเป็นตุเป็นตะมากคิดเองเออเองไปซะหมดเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวันนี้ผมมีทั้งหมดสามคลิปด้วยกันขอเอาเด็ดๆไปก่อนเลยนะเด็ดๆก็คือไอ้หนุ่มหมัดเมาครับ ไอ้หนุ่มหมัดเมาเนี่ยเราเคยดูเมื่อแต่ก่อนเนี้ยเราเคยดูเรื่องของเฉินหลงใช่ไหมครับที่ทำไอ้หนุ่มหมัดเมามาแล้วไม่มีใครสามารถตีตลาดไอ้หนุ่มหมัดเมาได้อย่างเฉินหลงเลยนะครับแต่ปรากฏว่ามีครับณปัจจุบันเขมร สามารถใช้หนุ่มหมัดเมาไปผสมกับโบสตอได้อย่างกลมกลืนมากเราไปดูกันครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเหลือจะเชื่อครับ โอ้โหแบบผมบอกเลยนะเหมือนกันได้อย่างแบบเป๊ะๆมากเลยนะครับระหว่างไอ้หนุ่มหมัดเมาฉบับกังฟูนะครับกับไอ้หนุ่มหมัดเมาฉบับโบสตอหรือเขมรนะครับโอ้โห แม่ไม่น่าทำไปได้เลยนะครับเขมรนี่พ่อทุกสถาบันจริงๆเกี่ยวกับ ศิลปะการต่อสู้นะครับเอาละทีนี้อีกสำนักหนึ่งนะครับผมอยากให้ไปดูสำนักนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจชื่อสำนักอะไรนะครับแต่ ได้มีการนำคือเขาเป็นสำนักมวยโบสตอนะครับก็คือมวยเขมรโบราณนั่นเองแต่เขาว่านะครับเขาได้เอากังฟูเนี่ย เข้ามาสู่ในตำราของโบสตอด้วยเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่คล้ายคลึงกันนะครับแล้วก็มีวิดีโอเปรียบเทียบระหว่าง โบสตอโบราณที่ ร่ายรำเหมือนกังฟูแล้วก็มีส่วนที่เป็นกังฟูจริงๆเนี่ย มาให้ดูแบบเปรียบเทียบกันเลยนะครับเราจะได้รู้ว่ามันเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรสำนักนี้ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเดี๋ยวเราไปชมกันครับผมเชื่อว่าน่าจะผ่านหูผ่านตาเพื่อนๆมาบ้างเชิญชมครับ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ กังฟูก็ส่วนกังฟูนะครับมีมาหลายทศวรรษนะครับมีมาหลายพันปีนะครับแต่โบสตอมาจากไหนไม่รู้แต่มีกังฟูอยู่ในนั้นด้วยนะครับแล้วก็รำได้อย่างเป็นตุเป็นตะมากนะครับในเขมรนะครับมันมีสำนักมวยเขมรนะครับเยอะแยะมากมายแล้วก็ ในแต่ละอาจารย์เนี่ยก็มีตำราที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นเหมือนมวยไทย มวยไทยก็จะมีมวยไทยชัยยา มวยไทยโคราช มวยไทยลพบุรี มวยไทยอยุธยา หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มีเช่นเดียวกันแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นมวยไทยนะครับ แล้วก็ตำรามันจะคล้ายๆกัน แต่ไม่เหมือนโบสตอครับ โบสตอหรือมวยโบราณ ทางเขมรเนี่ย แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักเนี่ยก็ผิดผิดแผกแตกต่างกันออกไปเรื่อยๆนะครับ บางสำนักก็เป็นในแนวของกังฟู บางสำนักก็เป็นในแนวขององค์บาก คือองค์บากก็คือไปหยิบมาจากหนังแล้วก็มาไล่รำให้ดูนะครับ แล้วก็บาง บางค่ายบางบางสำนักก็จะเป็นแบบว่าขุดมาจากกำแพงนะครับ บางสำนักก็มาจากชากิมซอนอะไรเงี้ย จะไม่เหมือนกันนะครับ มันแตกแขนงออกไปเรื่อยๆเลยนะครับ อย่างสำนักนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสำนักอะไร แต่ว่าเป็นสำนักที่เอากังฟูเนี่ยมาผนึกกันกับ มวยโบราณเขมรนะก็เลยออกมาเป็นในทรงนี้นะครับ และก็แต่ละอาจารย์ในแต่ละสำนักนี้นะครับ บอกได้คำเดียวว่าไม่เคยได้ไปต่อสู้กับใครเลย สถิติเนี่ยไม่เคยมีการชนะแพ้เสมอใครเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ เป็นการอุปโลกตัวเองว่าเป็นอาจารย์ดูหนังเยอะฝึกเยอะนะครับ จนกระทั่งจำได้ว่าท่านี้จะทำอะไรยังไงร่ายรำอย่างไร ใช้อาวุธอย่างไรนะครับ แล้วสุดท้ายก็กลายมาเป็นครูมวยโบสตอไปซะอย่างนั้นนะครับ โอ้โห ไม่น่าทำไปได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกสำนักหนึ่งอันนี้เป็นสำนักแม่หญิง ถ้าหลายๆคนน่าจะรู้จักและคุ้นเคยกันอย่างดีที่มีแม่หญิงอยู่คนหนึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ย เก่งมวยโบราณกัมพูชามาก เก่งมวยโบราณเขมรมากนะครับ แล้วก็ สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นตัวแม่ตัวหนึ่งที่ เป็นอาจารย์สอนมวยเขมรโบราณ นะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าเธอนี้ก็ไม่ได้มีสถิติอะไรเลย แล้วก็ตอนนี้นอกจากมวยสตอแล้ว ยังจะเอากังฟูมาผสมอยู่ในมวยโบราณของสำนักตัวเองด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรครับ
不想你对与不对，愁与错面对，徘徊梦里的街角，可笑苦恼事太多。是爱的罪作出伤害，这夜再度沉默，爱极也没结果，问谁又可明白我？不想你对与不对，愁与错面对，徘徊梦里的街角，可笑苦恼事太多。是爱的罪作出伤海。这夜再度沉默，爱极也没结果，问谁又可明白我？
แม่เสียดายนะครับว่ามีอยู่แค่หน่อยเดียวน้องเขาสาธิตแค่นิดเดียวเองนะครับเราไม่เคยได้เห็นแบบต้นฉบับแบบเต็มจริงๆมันมีอีกหลายฉบับนะครับที่เขาเคยเอาเรื่องของการรำอัสรามาดัดแปลงเป็นการศิลปะการต่อสู้นะครับเลียนแบบองค์บากอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันหลังถ้าผมเจอผมจะเอามาให้ดูนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับในสิ่งที่นำเสนอกันในวันนี้เป็นเรื่องเบาๆขำๆเล็กๆนะครับที่เอามาให้ดูก่อนที่จะไปดูเรื่องซีเรียสซีเรียสอาจจะมี สองสาม วันนะครับที่อาจจะมีเรื่องข่าวสารอะไรที่เกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านเอามาให้ได้รับชมรับทราบกันแต่วันนี้ขอเปิดในเรื่องของที่มันเบาๆกันก่อนนะครับมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกับสิ่งที่ได้เห็นนะครับกังฟูและโม กังฟูและโบสตอไม่สามารถแยกกันได้ออกเลยณเวลานี้นะครับแทบจะกลายเป็นมวยตัวเดียวกันไปแล้วนะครับซึ่งก็คิดกันเป็นตุเป็นตะกันไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้ว่าใช้ได้จริงใช้ไม่ได้จริงเราก็ไม่ทราบแต่ว่ามีบทพิสูจน์มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วว่า ทุกอย่างนะครับ แทบจะแพ้มวยไทยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่คนใช้ด้วยนะครับเอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้นะครับได้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับหมดเวลาลงแล้วแต่เพียงเท่านี้สวัสดีนะครับสวัสดีครับ